สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Horror Kiss คุณยายสายเสียว วันที่หนึ่ง เจอกุญแจมา อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่งรอบโต๊ะ หมาหอนนะ กุญแจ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  ยายยังยายยายยาย ป๊าบแม่ ว่องไว ปิดประตู อย่าตามมานะ กุญแจส้ม เอ้ยยาย เอาติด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  เฮ้ย เปิดประตู อ้าวล็อกอีก กุญแจ ไม่มี กุญแจ silver นี่ไง เอายายมา ยายยังไงยาย เฮ้ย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  ทางตันทางตันทางตัน ยังไงทางตัน จนมุม มาบ โดน กระทำชำเรา เฮ้ยกุญแจเนี่ย อ้าว ทางสะดวก เฮ้ยยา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 ย อ้าวลาก่อนยาย